ขวาไปครับ รถดี ภายใต้การเจียระไนของจ่าเจตทองพิมพ์ไม้ครับ ขวาไปส่วนน้ำเงินลูกศิษย์ของแสนเชิงเล็ก วันนี้คว้าฉีดที่กทมมาแล้วสองแสนครับ เจ้าไพโรจน์น้อยครับ มาดูคู่นี้ครับ ยัดขวามา ดูครับ แดงจาก จักราชน้ำเงินจากชำนิบุรีรัมย์ครับ อ้าวดูครับ แม่ <laughs> ไม่เป็นไรมาสู้กันต่อครับ ขยับขยับจิ้มซ้ายตีซ้ายมามีโชค รัดแล้วตีขวามามีโชคซ้ายคืนรถดีมีโชคตีซ้ายเด้งขวามามีโชคเสียบซ้ายรถดีโต้ด้วยขวาและคาไว้ครับ ซ้ายมารถดีผลักวางขวาครับมีโชคศอกมาครับรถดี บิดมา ขยับเข้าหาครับ ซ้ายสกัดไว้รถดี ศอกซ้ายมามีโชคตีซ้าย เสียบซ้ายมารถดี ซ้ายมามีโชค ซ้ายมามีโชค รถดีไล่แขน เหน็บซ้ายมาครับมีโชค อ่ะมีโชคครับเอาชนะไปดูคะแนนครับ คู่ต่อไปแสนเหลี่ยมแปะสายสี่กับวัง